ใครโทรมาเนี่ยพี่วิน ฮัลโหลค่ะพี่วิน อะไรนะคะ ต้องการหนังสือลงนาม ขอภายใน1 ชั่วโมง อ๋อยพี่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะ ลุงไม่เคยมีแบบร่างมาก่อนเลยอะค่ะแล้วก็มันเป็นภาษาทางการด้วยต้องใช้เวลาค่ะแต่เดี๋ยวจะพยายามนะคะ แยมแยมมีหนังสือแบบร่างหนังสือลงนามไหมอะ
ไม่มีอ่ะไม่เคยทำมาก่อนเลยลองหาในอินเทอร์เน็ตไหม
โหยมันต้องใช้เวลามากแน่เลยอะ
โชคดีนะลุงเพราะเนี่ยเราก็ต้องทำ PowerPoint จาก Microsoft Word Text ล้วนภายใน1 ชั่วโมงเหมือนกัน
ลองใช้ Copilot สิครับน้องๆ Copilot ใน Word และ Copilot ใน PowerPoint สามารถเข้าใจเนื้อหาของเอกสารและงานที่เราทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถสร้างหรือว่าแก้ไขหรือว่าช่วยเราร่าง Word Document หรือว่า PowerPoint ด้วยคำสั่งง่ายๆอย่างรวดเร็ว อยากรู้ว่าทำยังไงลองไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมณวินัยจาก Microsoft ครับ
มอสจาก Microsoft ครับผม
ครับ น้องมอสครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันต่อดีครับ
เรามาคุยเรื่อง Microsoft Word กันดีกว่าครับพี่นะเราใช้
โอ้
Word มาตลอดเวลาเนาะเรามาลองดูกันว่าการมีอยู่ของ
ใช่
Copilot เนาะไอ้เจ้าการเอา Gen AI เข้ามาใส่แล้วเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะครับในการสร้างเอกสารในการปรับปรุงเอกสารหรือว่าการทำความเข้าใจเอกสารครับพี่นะ
ได้ครับ เจ้าตัว Word เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เราเกิด
<laughs>
<laughs> นะครับแต่คราวนี้พอมันมีเจ้า
ครับผม
generative AI เข้ามานะครับ หรือ Copilot เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะใช้เจ้า Copilot เนี่ยเข้ามาช่วยเราในการทำงานในชีวิตประจำวันนะครับ ในทุกๆด้านเลยนะครับ วิธีการเข้าถึงของมันเนี่ยนะครับง่ายมากนะครับ
อืม
เปิดตัวMicrosoft Word ขึ้นมานะครับ ที่บนด้านบนมุมขวานะครับ เราจะเจอไอคอนที่เขียนว่า Copilot นะครับ
อืม
สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะกด enter สักครั้งหนึ่งเราจะเจอ
อืมอืม
ไอคอนนะครับที่เขียนว่า Copilot นะครับ ซึ่งตรงนั้นเองเอาไว้สำหรับ draft เอกสารนะครับเราสามารถที่จะเขียน
อืม
prompt นะครับหรือคำสั่งลงไปได้เลยนะครับในหน้านั้นนะครับ นอกจากตัวแอปพลิเคชันเองนะครับ คนที่ใช้งานตัวเว็บ
เว็บ
นะครับ ยังสามารถที่จะ access เจ้า Copilot ได้ด้วยนะครับ โดยการเปิดหน้าเว็บนะครับที่เป็น Word ขึ้นมา เช่นเดียวกันด้านบนมุมขวานะครับ
อ่า
เราจะเจอเจ้าไอคอน Copilot นะครับ เช่นเดียวกัน
Experience เหมือนกันนะครับแค่เข้าถึงคนละสถานที่
เหมือนกันนะครับ ใช่ครับ
นะครับผมจริงๆวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงการใช้งานเจ้า Copilot ใน Word เนี่ยจริงๆมอส
ครับ
grouping เผื่อไว้แล้วนะครับว่าของตัวฟีเจอร์เนี่ยเรากรุ๊ปมาให้นะครับเป็น
อืม ครับ
3 เรื่องใหญ่ๆนะครับคือเรื่องของการสร้างนะครับการแก้ไขและก็การทำ
ครับ ครับ
summarization เดี๋ยวพี่ณเล่าตัวอย่างการใช้งานนิดนึงดีกว่า
ใช่ ได้ครับ การสร้างเนี่ยนะครับ วิธีการสร้างเอกสารเนี่ยเราลืมวิธีแบบเดิมๆไปเลย
อืม
พอเรามี Copilot ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับมันมี มนต์สักอย่างหนึ่งเราเรียกว่า magic เลยนะครับก็คือเราฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าเอ๊ะเราจะสามารถ
อืม อืม
convert เจ้าเอกสาร PowerPoint ตัวเนี้ยไปเป็น
อืมๆๆ
Word ได้ไหม
อืม
นะครับเราสามารถทำได้แล้วนะครับณปัจจุบันนะครับวิธีการก็คือเราแค่ กด create นะครับแล้วเรา
อืม
reference ไปที่ไฟล์นั้นที่เราต้องการ
อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะไฟล์เป็นเอกสาร Word เป็นไฟล์ PowerPoint สามารถที่จะ reference ไปได้เลย อย่าง use case ที่พี่ใช้เจอเยอะๆนะครับลูกค้าพี่นะครับที่เป็น HR เนี่ยนะครับเขาเอาเอกสารเนี่ยที่เป็น
อืมๆๆ
Word นะครับที่เป็น job description เนี่ยนะครับสามารถ convert มาเป็น resume ก็ได้นะครับหรือจะเอา
อืม
resume เนี่ย convert กลับมาเป็น job description ก็ยังได้
อื มกลับไปกลับมาได้เลย
กลับไปกลับมาได้เลยนะครับ อย่าง part ที่2นะครับ ลูกค้าบางที่เนี่ยของพี่เนี่ยคือเขามีข้อมูลที่เป็นลักษณะ bullet อยู่นะครับเขาสามารถปรับเปลี่ยนเจ้า
อืม
bullet ตัวเนี้ยไปเป็น table ได้ด้วย
อืมสะดวกมาก
นะครับ สะดวกมากนะครับและอย่างสุดท้ายน้องมอสปกติเราใช้เวลาในการอ่านเอกสารเยอะไหมครับต่อวัน
วันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่ product ออกใหม่นี่หลายชั่วโมงในการอ่านเอกสาร
โอเค ใช่ครับและบางจังหวะบางครั้งเราต้องทำความเข้าใจมันด้วยเนาะอาจจะเป็นเอกสารที่อยู่ในรูปของภาษาอังกฤษก็ดีซึ่ง
เยอะมาก อืม
เราเป็นคนไทยเนาะ
อื
บางครั้งเราก็ต้องใช้เวลาในการแปล
อๆๆๆๆใช่
แต่พอเรามีเจ้า Copilot เนี่ยความง่ายมันคืออะไรเราสามารถที่จะถามมันได้ทุกเรื่องเลยนะครับถามเป็นภาษามนุษย์ถามมันได้เลย
อืม
มันจะเข้าไปค้นหาข้อมูลแล้วตอบกลับมาให้เราด้วย
อืม
นะครับ
นะครับผมตอนนี้จริงๆเราอัดกันช่วงเดือนกุมภานะครับภาษาอังกฤษเนี่ยรองรับเรียบร้อยแล้วนะครับภาษาไทยกำลังมาเนาะครับพี่นะ
อืม กำลังมาใช่ครับผม
กำลังมานะครับจริงๆเดี๋ยวมอสเอา session แรกให้ก่อนดีกว่าวิธีการสร้างเรามาลงยี่
ครับ
detail กันนะครับการสร้างเนื้อหาเนี่ยจริงๆมอสแตกย่อยออกเป็นสัก3เคสก็ได้พี่นะ
ครับ อืม
กลมๆเนาะ
ครับ
เราใช้งานเจ้าตัว Word นะครับ Copilot ใน Word เนี่ยสร้างจาก plain text ก็ได้สมมุติมอสบอกว่าอยากจะให้ช่วยสร้าง blog post เกี่ยวกับ
อืม
5ทักษะที่จำเป็นในปี 2030อ่ะ
อืม โอเค
มันก็ไล่โพสต์มาให้เลยยาวๆแบบเนื้อหา detail ครบถ้วน
อ๋อนั้นก็อย่างงี้ก็ขึ้นอยู่กับ prompt ของเราเลยใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะได้แบบเป็นสไตล์แบบ
ใช่
professional หน่อยก็สั่งเขาได้หรือเราอยากจะไปโพสต์ใน LinkedIn แบบเป็นลักษณะ professional ก็ได้
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยหรืออย่างแบบอ่ะ
ครับ
MD Microsoft ต้องการจะหา speech ไป inspire เด็กๆเราก็สามารถให้มันช่วย
อ๋อ
craft speech ขึ้นมาได้หรือเป็นแคปชั่นใน
อา
Instagram ก็สามารถสั่งมาได้เหมือนกัน
โอ้นั้นยอดเยี่ยมเลยแล้วงี้เวลาเราเขียน prompt เราก็สามารถ pretend ว่าตัวเราเนี่ยเป็นใครก็ได้อย่างยกตัวอย่าง
ได้ได้ได้
เราอยากจะเป็นเป็นนักกฎหมาย
อ่า
เราก็สามารถที่จะระบุใน prompt ได้เลยใช่ไหม
ใช่จริงๆสมัยเด็กๆเนี่ยผม คาดหวังเนาะสมมุติผมเขียนอีเมลไปหาอาจารย์นะครับอยากให้อาจารย์เขาแนะนำกลับมาตอนนี้ไม่ต้องอีเมลไปหาอาจารย์แล้ว
ครับ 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 อืม
นายคืออาจารย์ประจำภาควิชา1 2 3 4 5
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ
ให้คำแนะนำเรากลับมาหน่อยมาสามารถให้คำแนะนำกลับมาได้
โอ้โฮ ยอดเลย
นะครับอันนี้คือ plain text นะครับจริงๆเราเมื่อกี้เราพูดถึง
อืม
PowerPoint เนาะเราสามารถ
อืม
reference ได้เราสามารถเปลี่ยนจาก
อืม
PowerPoint ยาวๆนะครับให้กลายมาเป็นเอกสารใน ใน Word ได้
อืม
นะครับหรือเราเปลี่ยนจาก Word เอง Word รูปแบบหนึ่งไปเป็น
ครับ
Word อีกแบบหนึ่งได้
อ๋อ
ให้กระชับขึ้นให้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน format สั่งมันได้
กลับไปกลับมา อืม
นะครับหรือปิดท้ายนะครับอันที่มอชอบมากๆเรามี
ครับ
Word อยู่แล้ว
อืม
เราอยากใช้เอกสารนี้แหละนะครับมันยาว
อืม
มอสสั่งให้เขาทำsummary ช่วงบนให้หน่อยไม่เกิน 100คำสั่งได้นะครับหรือว่าเราจะสั่งให้เขาสร้าง
อา
FAQ ในช่วงท้ายก็สั่งได้เหมือนกัน
โอเคได้ครับนั้นอีก
นะครับ
use case หนึ่งพี่อยากรู้สมมุติว่าเรามีเอกสารอยู่แล้วเนาะเราอยากจะให้เจ้า Copilot ช่วยปรับปรุงคำพูดในเอกสารนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ถูกไหมครับ
อา อันเนี้ยครับผมทำได้แน่นอนนะครับเรามีฟีเจอร์ตัวmodify edit เนาะ
อา
ในการแก้ไข
อ๋องั้นแสดงว่าเราสั่งให้เขา rewrite โดยเราสามารถที่จะเขียนบอกเขาได้ด้วยว่า rewrite แล้วให้ออกมาเป็นสไตล์ไหนก็ยังได้
professional หน่อยอย่างพวกเราเนี่ยคนไทยเนาะ
อืม ครับ
ไม่เป๊ะแน่นอน
ครับ
ให้มันเขียนให้เป๊ะๆให้หน่อยทำได้
อาครับแล้ววิธีการปรับ format ก็ยังทำได้ด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่น
ได้ได้ได้
เรามีที่เป็นลักษณะเป็น bullet แล้วเราอยากจะปรับ
อืมๆๆ
bullet ตรงเนี้ยไปเป็น table format
ครับผมเรากดครอบมันเนาะแล้วมันจะมีปุ่ม
ได้ไหมครับ อืม
Copilot ขึ้นมาแล้วก็สั่งมันเลยไอ้เมื่อกี้
อืม
bullet อาจจะเป็นปุ่มที่ชื่อว่า visualize as a table
อืม
ก็สั่งมันได้เช่นเดียวกัน นะครับผม
โอเค ครับ
สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจครับพี่นะ
อืม
เรามีเอกสารนะครับเรากดปุ่ม
อืม
Copilot มุมขวาบนขึ้นมาเลยแล้วบอกเขาว่า
อืม
สรุปเอกสารนี้ให้หน่อย
อืม
มันก็จะสรุปมาให้เราเลย
โอเค
นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้บอกอะไรมันมันก็จะสรุป main idea มาให้
อา
แล้วอาจจะบอกมันเพิ่มเติมว่าให้สรุปภายใน200คำ
อืม
สรุปในภาษาที่เด็ก7ขวบเข้าถึงได้
อ๋อยอดเยี่ยมเลย
เราก็สามารถสั่งมันได้
ครับแล้วอย่างงี้สมมุติเราอยากจะถาม insight อะไรบางอย่างล่ะสมมุติเราอยากจะถามที่ข้อมูลที่มันอาจจะไม่ได้ระบุอยู่ในเอกสารตัวนี้นะครับมันก็มีวิธีที่เวลาเรา prompt ลงไปแล้วเขาก็จะ generate ออกมาแต่คราวนี้ข้อดีของ
อืม
Microsoft Copilot คือเขาจะไม่ generate ข้อความที่เป็นเท็จนะครับเขาจะแจ้งเลยว่าตอนเนี้ยข้อความเนี้ยไม่พบในเอกสารนี้นะแต่ว่าเขามีสามารถไป
อืมๆๆ อืมๆๆ
search แล้วกันนะ ไปเจอคำที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการจะค้นหา
อืมๆๆ อืมอืมๆๆๆ
นะครับซึ่งเขาจะช่วยเราไกด์เราได้ด้วย
ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ <chuckles>
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงไปตรงมาเนาะจริงๆก็ตรงเนี้ยครับมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจข้อมูลได้ตรงไปตรงมาแหละว่าเออข้อมูลที่เราถามหาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารนี้นะแต่เรื่องที่คุณถามเนี่ยเราไปเจอที่อื่นก็มันตอบเหมือนกัน
ครับผม อืม ใช่ อ๋อแสดงว่าเขาไป search ข้อมูลจากภายนอกได้ด้วย
ได้ๆๆ
โอ้สุดยอดไปเลยอย่างงี้เราสามารถที่จะกำหนดได้ใช่ไหมครับว่าครั้งนี้เราถามเนี่ยจากเอกสารตัวนี้หรือเป็นการ search หาจากข้อมูลภายนอกได้ด้วย
เราระบุตอนท้ายได้เลยครับว่าเออคำถามเนี้ยให้หาจากเอกสารนี้เท่านั้นระบุเจาะจงไปเลย
อ๋อ โอเค
นะครับสามารถทำได้
ยอดเยี่ยมเลยครับอืม
ครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นฟีเจอร์ใน Copilot ใน Microsoft Word นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม